สวัสดีครับพี่น้อง มาแก้แค้นดักหนูร้อยเอ็ดครับ คืนที่ 3 ครับ จัดไปครับหมานๆ มาลุ้นครับ ครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ใหม่ครับ แก้มือ แก้แค้นนี่ครับ ซื้อลวดมาใหม่ครับ นี่ลวดหนูเลย ไอ้เฮาก็ โอ้ ใส่ลวดใหญ่ มันลั่นครับ มันบ่ติด เปลี่ยนลวดใหม่ครับ นี่เป็นลวดของหนูเลยครับ เดี๋ยวจัดครับ มื้อนี้แก้แค้นคืนที่ 3 ครับ ติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> แก้โตอีกครับ แก้มือ มื้อที่ 3 ครับ ดักหนูร้อยเอ็ด หมายอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นห้วยหนองคลองบึง เดี๋ยวมาลุ้นครับ มากับน้องแดงคือเก่าครับ ไปหาทางหนูกันครับพี่น้อง วันนี้บ่แม่นดักหนูอย่างเดียวครับ เดี๋ยวปักเบ็ดนำครับ สองอย่างเลยมื้อนี้ ไป ลุยครับ ครับพี่น้อง เจอทางแล้วครับ ผมว่ามันอยู่ในตอเนี่ยครับ นั่นเห็นไหม มันหกๆ ครับนี่ ทางเหลี่ยมๆ อาจจะแม่นนะ ลองลุ้นมั้งครับ ขั้นแรกครับ ลุย เอาให้ได้ครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ เอาให้ได้ครับ มื้อที่ 3 แล้ว หนูร้อยเอ็ด บ่เคยเห็นหน้าหนูเลยครับ มื้อนี้ครูหลุนต้องเอาให้ได้ครับ บ่ยอม ฝากติดตามครับพี่น้อง ให้กำลังใจครับ สู้ๆ ครับพี่น้อง ดักแล้วครับ มื้อนี้เหยื่อครับ หอยเชอรี่ <laughs> ปิดปิดปิด แอบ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  มืดมืด มันหมานเด้อล่ะเอ้ย เอาได้ครับ ไป ดักคันอื่นต่อครับ ครับพี่น้อง พอมีทางอยู่ครับ แต่ทางบ่ค่อยดีเท่าใด มีฮอยคนดักแล้วครับ บ่เป็นหยัง ถือว่าได้ดักครับ ลองเบิ่ง ไปครับ หาทางเรื่อยๆ ครับพี่น้อง พี่น้อง พอมีทางอยู่ครับ พอมีทางอยู่ นี่นี่นี่ ย่างครับ อยู่ข้างรั้วเขา พอมีอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งตรงนี้ครับ ดักก่อนครับ มา ลุ้นนำกันครับพี่น้อง อึ๊บ อีแปะครับ กับเหล็ก โอ้ มันหมาน นี่ครับ ขวางไว้เลย โอเค ไปลุ้นต่อทางพุ้นครับ ข้างสระเขาครับ ไปไป เรื่องพี่น้องว่าธรรมดาเด้ครับ ย่างไปย่างมาตกน้ำครับ เออ ลุยน้ำมา ไป เดี๋ยวเดินไปทางนี้ต่อครับ ไปครับ ไปลุ้นต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องเจอทางดีอยู่ครับดักไปแล้วครับ พี่ เห็นบ่ครับ สูตรใหม่สูตรใหม่ลวดใหม่ครับมื้อนี้กลับใหม่ลวดใหม่ นี่ครับเจอขวยพร้อมเด้อพี่น้องพี่ นี่ ปิดไว้อย่างดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันคืนนี้ครับไปดักต่อครับยังบ่เบิดครับ หมานๆเด้อพี่น้อง ซอยติดตามครับซอยลุ้นครับ พี่น้องครับเริ่มมืดแล้วครับ เจอขวยครับเจอหูอีกหลายเลยพี่ มาดักหนูครับเอาให้ได้ เฮ้ยหนูร้อยเอ็ดคือคักแท้ เอาให้ได้ครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้องคันสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับดักหน้าหูเลย นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปปักเบ็ดต่อครับพี่น้อง ปิดไปก่อน ปิดแล้วครับปิดแล้วไปครับมืดเลยมื้อนี้ครับพี่น้อง หาไตเขียดครับ มื้อนี้ผู้ลุ้นนะครับปักเบ็ดใส่เหยื่อเขียดขี้โมครับ เขียดอีโมเฮานี่แหละครับ หายากแหน่สักหน่อยครับค่อยๆหาไป ครับพี่น้อง ได้เขียดนะ10 กว่าโตแล้วครับ ไปปักเบ็ดต่อครับ นี่ครับเบ็ดคุณลุนเฮ็ดเองครับไม้ไผ่ เขียดก็อยู่ในนี่ ครับเนี่ยปักง่ายๆนี่แหละครับเบ็ด12หลัง นะครับมาลุ้นกันว่าสิได้ส่ำใดครับพี่น้องไปปักเบ็ดกันครับ นี่ครับพี่น้องคันไม้ไผ่ คุณลุนเราเองครับวันนี้เฮ็ดเอง เขียดลงไปเคิงโตครับ มาลุ้นครับ เดี๋ยวเชียร์บอลไทยนำมื้อนี้มาลุ้นเบ็ดนำลุ้นหนูพร้อมครับพี่น้องไป ปักต่อครับ ไม้สวยๆครับเขียวๆเลย ครับพี่น้องตักเบ็ดคันสุดท้ายเสร็จแล้วครับ นี่ครับ โอ้ใช้เวลาโดนครับ หนองมันใหญ่ครับ เอามาลุ้นกันครับ จากดักหนูครับใส่ปลาครับใส่เบ็ดเหยื่อเขียด ติดตามครับพี่น้องครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่เชียร์บอลไทยครับได้แชมป์ซูกิ เลยบ่ได้มาครับมันหนาวพอเมื่อคืนครับเลยมายามเช้าครับบรรยากาศเดิมๆครับหนาว นะครับ มาลุ้นตอนเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่ มาติได้บ่ได้ครับทั้งปลาทั้งหนู ไปลุ้นกันครับพี่น้อง มันๆช่วยให้กำลังใจครับ บรรยากาศดีป่ะพี่น้อง เป็นตะควงเบ็ดป่ะครับ บ่แน่บ่แน่ครับ มานี่ เอาเบ็ดมาควง บ่แน่ครับบ่แน่ครับ ปลาก็บ่กินครับ เหยื่อเขียด เอ๊ะ เป็นหยังเนาะบัดนี้ ไปลุ้นหนูต่อครับ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งปลา ปลาบ่ เหยื่อเบิดแค่คันเดียวครับ เบ็ด หากลุ้นหนูต่อครับ เอ๊ะ เป็นหยังเนาะบัดนี้ เหยื่อเบ็ดเฮาไส้เดือนลงครับ ลุ้นหนูครับ คันแรกครับ ไป มันหมานเด้อ มื้อนี้ ใส่ให้กำลังใจครูหลุนด้วยนะครับพี่น้อง เป็นไหนเนาะคันแรก โอ้ย บ่ลั่นครับ อยู่คือเก่า นี่ครับ แปลกบ่ ใส่เหยื่อหอยเลยครับ หอยเชอรี่ บ่เป็นหยัง คอยลุ้นคันต่อไปครับ ครับพี่น้อง มาหม่องอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องแรกบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ เงียบกริบ ให้กำลังใจครูหลุนนะครับ นี่คืนที่ 3 แล้วนะครับ บ่ได้หยังเลยนี่ โอ้ อุอังใจอยู่ครับ มันเป็นแนวใดบ่เขาว่า ไปลุ้นต่อครับ อันนี้ครับ บึกบ่ เงียบอีกคือเก่าครับ โอ้ย เสียดายเด้ เป็นแนวนี้นะพี่น้อง ฮางก็ดีเด้อครับ บ่แม่นฮางบ่ดี บ่ลั่น นี่ครับ นี่ก็บ่ลั่น เอ๊ะ จั่งใดวะ ลุ้นต่อครับพี่น้อง ให้กำลังใจครูหลุนนะครับ พี่น้อง พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> หนูตัวแรกของร้อยเอ็ดมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่นี่ครับ โอ้ หนูร้อยเอ็ดมาแล้วพี่น้อง โอ้ ประสบความสำเร็จครับ <laughs> ไม่น้อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ ดีใจแฮง โอ้ สูตรนี้ไหม แน่นอนเลย มันพัน อ๋อ มันเป็นจั่งซี้ มันสิพันหญ้าจั่งซี้ครับ โอ้ โตใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ดีใจ ดีใจหลาย อู้ ไม่น้อยครับพี่ ใหญ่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 พี่น้องใหญ่ หนูแผง หนูแผง เพี้ย โอ้ ดีใจ ดีใจแฮงพี่น้อง ดีใจแฮง หมานหมานหมาน โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เก็บหนูกันครับพี่น้อง โอ้ ดีใจ ครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ 7 โมงแล้ว ประมาณ 6-7 โมงแล้วครับ วันนี้ครูหลุนสรุปยอดนะครับพี่น้อง ครูหลุนได้หนูหนึ่งตัวครับ ประสบความสำเร็จครับ หนูร้อยเอ็ด <laughs> บ่เกินใจ บ่เกินใจได้แล้วครับ เปลี่ยนลวดใหม่ เปลี่ยนวิธีการใหม่ ได้อาแดกครับ กับน้องหนึ่งบอก ได้แล้วครับ ได้ประสบความสำเร็จแล้วครับ นี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ สุดยอดเลย โอ้ ประสบความสำเร็จครับ หนูร้อยเอ็ด ผมพิชิตได้แล้วครับ ต่อเดียวผมก็เอานะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ครูหลุนเด้อ ผู้ใดยังบ่เข้าติดตามเข้ามาครับ มาเล่นมาม่วนนำกัน มาลุ้นนำกันครับ ทำมาหากินแบบพอเพียงครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะกลับสมุทรปราการแล้วครับ